ครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับท่าตีรอกสปินนิ่งนะฮะคัน8ฟุต9ฟุตนะครับมาเดี๋ยววันนี้ตีให้ดูนะครับ ก็ท่าตีก็คล้ายๆกับท่าตี bait นะฮะส่วนมากผมจะใช้เป็นท่า overhead เพราะว่ามันจะทำให้ เหยื่อเราเนี่ยตีออกไปแล้วมันตรงนะครับ ไม่ออกซ้ายออกขวาหรือออกบ้างก็อยู่ที่เราปล่อยมือนะจังหวะที่เราปล่อยมือนะครับตรงนั้นแหละที่จะทำให้ รู้ว่า ต้องจับจังหวะเอานะฮะสำหรับเพื่อนๆก็ต้องจับจังหวะเอานะครับ ตอนปล่อยนิ้วเนี่ยสำคัญนะครับ ตอนที่ถ้าเราจะใช้รอกตีสปินนิ่ง นะมา ขั้นแรกเลยก็คือ เราต้องดูว่า ปลายไกด์เนี่ย สายไม่พันนะครับสำหรับวิธีเช็คนะครับว่า สายนะครับไม่พันปลายไกด์แน่นอนนะครับวิธีเช็คแบบนี้ฮะต้องเช็คอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดึงอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าถ้าดึงได้ก็แสดงว่าสายไม่ได้พันปลายไกด์นะครับ ท่าตี จุดที่เปิดมา ตอนเราเปิดหน้ารอกก็สำคัญนะครับตอนที่เราจะเปิดหน้ารอกเนี่ยเราต้องดูนะครับจังหวะนะครับ ขานะครับพยายามให้ขาอยู่ด้านล่างนะครับมันจะไม่มีผลเวลาเราตีนะครับหมุนมานะครับ ให้ตัว roller นะครับตัวคว้าน roller ตัวนี้นะครับอยู่ระยะประมาณนี้นะครับนิ้ว ชี้นิ้วที่เพื่อนๆไหนก็ได้ผมตัดนิ้วชี้ปุ๊บ เกี่ยวมา ไว้ตรงนี้ นี่เกี่ยวมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดหน้ารอกแล้วก็ดูนะครับ ว่ามันมีการ มีอะไรติดไหมอย่างนี้ยังไม่ได้นะฮะหมุนมาเราก็ต้องกะระยะประมาณนี้เกี่ยวมาปุ๊บ ปุ๊บ นี่ฮะพยายามนะครับ ให้สายที่เราจะปล่อยนิ้วออกไปเนี่ยไม่มีอะไรมาขวางนะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วสายเราก็ปลดออกได้อีกนะปลดออกได้อีก ถ้ายืนก็ยืนคล้ายๆท่าตีเบสนะฮะ นะฮะระยะที่เราตีลงไปนะครับ เราดูแล้วว่าเราตีลงไปเม็ดแรกเนี่ยปลาเริ่มขึ้นเก็บเหยื่อนะครับ แล้วเราก็เก็บเลยดูว่ามันไม่กินแน่ใช่ไหมเราก็เก็บนะครับแล้วพยายามตีให้ลงจุดเดิมนะครับตีให้ลงจุดเดิม เปิดปลายติ้งเวลาเราปลายติ้งเนี่ย พยายามว่ากะว่าตีลงไปปุ๊บ ให้มันหลุดนะครับไม้สองนะ ถ้าดูว่าการว่าปลาเข้าเหยื่อไหม เดี๋ยวจะให้ดูชุดปลายสายนะครับที่เราใช้วันนี้ สายที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นสาย50ปอนด์นะครับสาย50ปอนด์ รอกที่เราใช้วันนี้เป็นรอกเบอร์ประมาณเป็นรอกเบอร์30นะครับ วางติดละ เนี่ยเพิ่มเทคนิคให้หน่อยไม้ใกล้ เวลาเพื่อนๆนะครับ ใช้รอกสปินนิ่งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยชอบ ใช้มือเนี่ยดึงด้วยมันจะทำให้ขารอกเนี่ยหักนะฮะไม่ขาหมุน ไม่ขาตัวนี้หักก็ตัวนี้หักนะครับ เราต้องใช้การดึงที่คันเป็นหลักนะครับใช้การดึงที่คันเป็นหลัก นะครับ อย่าไปล้างอย่าไปดึงอย่างนี้นะครับ อย่าใช้แขนรอกช่วยนะครับ ใช้คันในการดึงนะครับ รอกเนี่ยหมุนหมุนอย่างเดียว วันนี้เราใช้คันอ่อนหน่อยนะครับ คันนี้เป็นคันเวท นะฮะ90 120นะครับตัวนี้เป็นคัน9ฟุตนะครับ คัน9ฟุต โดนแต่ละตัวนี่ แขนล้าเลยวันนี้ เนี่ยพยายามดึงนะครับ พยายามจับตรงนี้ ให้แรงลงที่คันอย่างเดียวนะครับ แต่ละตัว วันนี้โดนแต่ละตัวนี่แบบ นี่ฮะชุดปลายสายวันนี้ เราใช้เป็นตัวเบ็ด คาชิมะเบอร์12นะครับวันนี้เราเลือกใช้เบอร์12นะครับปลากินระแวงนะครับชิ่งคืบนะครับชิ่งเป็นสาย PE นะครับชิ่งคืบหนึ่งนะครับตะกร้อเป็นตะกร้อเบา แล้วก็ล็อก line stopper นะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ เวลาปลาดิ้นอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้มือเนี่ยปิดตานะครับปลามันตกใจมันเห็นเราเหมือนกันนะครับให้เพื่อนปิดตาอย่างเงี้ย แล้วปลามันจะไม่ดิ้นนะครับ โอเคเป็นไงสำหรับวันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวตีให้ดูอีกที สำหรับเทคนิคที่เราใช้ในวันนี้นะฮะ แล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ่อตกปลาบึงน้ำจืดนะครับ เทคนิควันนี้เราจะใช้เป็นฟาร์มเฮาส์นะฮะฟาร์มเฮาส์แบ่ง4นะครับเอาขอบออกนะครับฟาร์มเฮาส์แบ่ง4เอาขอบออก นะฮะบีบอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ ตัวเบ็ดที่เราใช้เป็นคาชิมะเบอร์12นะครับ ตะกร้อเป็นตะกร้อเบา นะครับตะกร้อเป็นตะกร้อเบาคือตะกร้อเบาคืออะไรตะกร้อเบาคือตะกร้อที่ไม่มีตะกั่วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆต้องล็อก line stopper นะครับต้องล็อกนะฮะให้ตะกร้อวิ่งได้แค่นี้นะครับช่วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ผูก ถ้าเราไม่ล็อก line stopper เนี่ยตะกร้อวิ่งได้สายเป็นตัวเปล่าเนี่ยเวลาปลาใหม่นะครับหรือปลาที่กินไม่ทันระวังไม่ได้ทันระวังเนี่ยเวลามันดูดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่ปลาเนี่ยจะดูดเข้าไปจนถึงเหงือกนะครับ มันจะทำให้ปลาตายนะครับ มันทำให้ปลามันช้ำนะครับปลาอาจจะตายได้นะครับต้องช่วยกันนะครับ เบ็ดนะครับทุกครั้งนะที่ตกปลาบ่อเพื่อนๆต้องบีบเงี้ยงทุกครั้งนะครับบีบเงี้ยงนะครับประโยชน์เวลาปลากินแล้วเอาขึ้นมาปลาปลดง่ายนะครับ เวลาปั้นครับไม้ใกล้ครับ <coughs> เหยื่อนะครับเหยื่อเป็นขนมปังที่บ่อเป็น ขอเป็นฝาปั่นนะครับฝาปั่นไม่มีกลิ่นเท่าไหร่เราก็ผสมน้ำบ่อนิดหน่อยนะครับให้พอปั้นได้แล้วก็เหยาะหัวเชื้อลงไปนะครับ แล้วเราก็ใส่หัวเชื้อนะครับ เหยาะหัวเชื้อลงไปนะฮะให้ออกสีประมาณนี้นะครับให้ออกสีประมาณนี้นะครับแล้วก็ปั้นนะครับเทคนิคการปั้นก็เหมือนเดิม หยิบมา หนึ่งฝ่ามือนะครับ ตะกร้อวางนะครับตะกร้อกดลงไป หยิบมาอีก1 กรัมนะครับโปะลงไป ค่อยๆกด นะครับ ค่อยๆกดขนมปังก็จะออกร่วนหน่อยเพื่อนอย่าไปใส่น้ำเยอะนะเพราะว่าพอใส่น้ำเยอะแล้วเนี่ยขนมปังจะกลายเป็นก้อนเลย นะครับแล้วก็ปั้นปั้นให้เป็นรูปทรง เพราะว่าบ่อนี้ ที่เราต้องปั้นให้แน่นแล้วเป็นรูปทรงเนี่ยเพราะว่าบ่อนี้ค่อนข้างจะต้องตีไกลนะครับ ต้องตีไกลต้องทำระยะนะครับ เหยื่อจะต้องเป็นก้อน ถ้าบางบ่อที่ไม่ได้ทำระยะมากเนี่ยเราก็จะปั้นแบบว่ามีลายนิ้วมือนะครับเพื่อนๆไปย้อนดูปั้นลายนิ้วมือคืออะไรนะครับชิ่งนะฮะเหน็บตัวเบ็ดตัวปลายเหน็บบีบทีหนึ่งนะครับ มาตีกัน ถ้าดึงแล้วมีอาการฝืดแสดงว่าผ่านไป เลยครับดึงนะครับ ทิ้งระยะลงมานะครับสักประมาณเมตร1เมตรถึงเมตร20ประมาณนี้นะครับ เอาเลยฮะ จากตรงนี้ฮะแล้วก็ดูตอนที่ตีลงไปนะ ตรงเป๊ะเลยมาตอนนี้ ดู ฮะตรงเป๊ะนะฮะตรงเป๊ะเลยนะครับจากจุดที่เหยื่อตรงกับปลายไกด์นะฮะ ตรงเป๊ะเลยนะครับ